สวัสดีทุกท่านที่เป็นชาวลัคนาสถิตราศีสิงห์นะคะ ต้นเดือนตุลาคม จนถึงกลางเดือนตุลาคม มันมีดาวศุกร์โยกย้าย เข้าตำแหน่งประ ในราศีพิจิกเรือนภพพันธุ ตำแหน่งประ คือ ขาด ไม่ปฏิติประต่อ ไม่สมบูรณ์ ไม่เต็มที่ ดังนั้น ดาวศุกร์คือความรักกับการเงิน ขอให้ทุกคนระมัดระวังในเรื่องของความรักกับการเงินการลงทุนซึ่งเป็นเบสิกของดาวศุกร์ แต่ด้วย ลัคนาราศีสิงห์ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะคือกิจกรรมทางสังคมการเซ็นสัญญาและภารกิจหน้าที่ ภารกิจหน้าที่ของคุณตอนนี้จะเป็นเส้นประ อย่างไรเสียคำว่าเส้นประก็คือ ถ้าใครมีดาวประอยู่ในพื้นดวงชะตา หมายความว่า หนึ่ง คุณยังไม่เพียรพยายามในเรื่องนั้นจริง คุณยังไม่เก่งในเรื่องนั้นจริง คุณยังไม่สมบูรณ์ในเรื่องนั้นจริง สมมุติว่าดาวศุกร์ เป็นเจ้าเรือนภพกรรมะ ในพื้นดวงของคุณได้ตำแหน่งประ ก็เรียกว่า ภารกิจการงานของคุณ บางคนก็ไม่อยากทำแต่ต้องทำเป็นต้น หรือ คุณอยากจะทำงานใจแทบขาดแต่คุณต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนซึ่งมันขัดกับลักษณะของคุณมาก ดังนั้นคุณอยากเกิดตัณหาแต่ดวงไม่ให้ แต่ในเมื่อเรารู้ดวงแล้วเราตรวจดวงเพื่ออะไรกันอย่าดูแต่ว่าเราจะดีตรงไหน การตรวจดวงคือเราจะปรับปรุงอย่างไร มากกว่าที่ดิฉันอยากจะให้ทุกคนได้พิจารณา เพราะว่าพื้นดวงของแต่ละคนน่ะเราทำบุญทำบาปมาไม่เหมือนกันถึงแม้เราจะจัดหมวดหมู่ได้ แต่ความเป็นส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ คือบุญกับบาปของเราเป็นอย่างไรพื้นดวงเราเป็นอย่างไรเมื่อดาวจรมันไปเขาก็เอาบุญกับบาปมาให้เรานั่นแหละ แต่การตรวจดวงเพื่อที่จะได้รู้แน่ชัดว่าเราต้องระวังอย่างไรส่วนที่เป็นจุดด้อยต่างๆส่วนที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆส่วนที่ไม่ดีต่างๆเราจะเข้าใจตรงนั้นได้หรือไม่แล้วนำมาปรับปรุงพิจารณาการใช้ชีวิตอย่างไร นั่นน่าจะเป็นคุณสมบัติและก็ประโยชน์ที่แท้จริงของการตรวจดวงชะตานะคะ อย่าถามหาแต่ว่าหนูจะรวยเมื่อไหร่ผมจะรวยเมื่อไหร่ผมจะทำงานอะไรแล้วรวย มนุษย์เราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ระหว่างทางที่เราก่อนจะแก่ก่อนจะเก็บก่อนจะเจ็บก่อนจะตายนั่นนะคะมันมีวิบากกรรมคือผลของกรรมวิบากคือผลของกรรมทั้งวิบากมุมบวกทั้งวิบากมุมลบนะคะดิฉันก็ไม่ได้เก่งธรรมะมากนะคะอันนี้มันก็เริ่มจำบางสิ่งบางอย่าง แล้วการที่ดิฉันพูดธรรมะดิฉันก็มีดีมีชั่วในตัวนะคะดิฉันไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์นะคะ จุดเด่นอีกตัวของชาวลัคนาสถิตราศีสิงห์ก็คือดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินผลรายได้ประโยชน์เนี่ยค่ะยังสถิตอยู่ในเรือนภพตนเองโอกาสที่คุณจะหาเงินหาทองที่ฉันบอกว่า เดือนกลางเดือนกันยายนขอให้เร่งรีบจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่กลางเดือนต้นเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินความรักของโลกเข้าตำแหน่งประเรือนภพพันธุแต่ความโชคดีของคุณ เจ้าเรือนภพพันธุก็เข้าสู่เรือนการเงิน นะคะ พันธุคืออะไรคือทรัพย์สิน พันธุคือ ญาติผู้ใหญ่ พันธุคือรถยนต์ พันธุคืออสังหาริมทรัพย์ชนิดต่างๆถ้าคุณอยากจะขาย ตอนนี้คุณมีภารกิจหน้าที่ในการเคลียร์ทรัพย์สินเคลียร์คนในครอบครัวหรือแม้แต่เคลียร์ญาติผู้ใหญ่สมมุติว่าท่านมีญาติผู้ใหญ่ท่านอาจจะมีมรดกให้คุณก็ได้ เพราะดาวเจ้าเรือนผู้ใหญ่เข้าสู่เรือนการเงิน แต่เรือนการเงินนั้นเล่าด้วยอังคารกับพุธกับอาทิตย์มันเป็นดาวที่ไม่ไปด้วยกัน มันเป็นดาวที่ขัดแย้งกันดังนั้นถ้าบอกว่าคุณเกิดมีรายได้เข้ามาคุณก็ต้องมีรายจ่ายอยู่ดี เรียกว่าตอนนี้คุณกำลังจัดสรรผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างสำหรับชาวลัคนาสถิตราศีสิงห์หรือแม้แต่พันธุคือหน้าที่ของเราเนี่ยหน้าที่ของเราคุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดหน้าที่แต่ว่ามันเป็นดาวประก็เรียกว่าคุณกล้ำกลืนฝืนทนทำบางสิ่งบางอย่าง นะคะกล้ำกลืนฝืนทนทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดโชคเกิดลาภเกิดผลรายได้เดี๋ยวมาแยกกันเลยว่า คนเกิดแต่ละวัน ผลของครึ่งเดือนแรกของชาวลัคนาสถิตราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมเป็นอย่างไรเกิดวันอาทิตย์จะทำอะไรให้รีบทำนะคะ คุณอยู่ในแดนบวกค่อนข้างสูงมากตั้งแต่วันที่3ตุลาคมจนถึงกลางเดือนตุลาคม เร่งรีบทำอะไรให้รีบทำค่ะ คุณยังมีสิทธิ์เป็นต่อสูงมาก คนเกิดวันจันทร์ เนี่ยค่ะเรื่องเงินเรื่องทองยังต้องยุ่งยากอยู่หลังจากที่ดิฉันบอกว่า กลางเดือนกันยายนจนถึงปลายเดือนกันยายนขอให้คุณเร่งรีบนะแต่ว่า ต้นเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนตุลาคมคุณก็ได้เหมือนกันค่ะคุณก็ได้เหมือนกันแต่ได้ปริมาณไม่มากหรือ ถ้าคุณไปอยากจะขายบ้านขายรถขายที่ขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ คือเงินทองของเราอะสมมุติว่าคุณสมมติคุณขอ500,000เขาอาจจะให้สัก300,000อย่างเงี้ยค่ะคุณต้องพิจารณาแล้ว แล้วก็ถามว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะช่วยคุณนะท่านก็ตอนนี้สภาพท่านไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นัก สมมติว่าคุณขอยืมสมมติว่าขอยืมคุณยายสมมติว่าขอยืมคุณยาย 5,000 ท่านอาจจะให้แค่ 2,000 ก็ยังได้อยู่นะคะเพราะดาวพุธอิทธิพลของการเงินของคุณยังโดดเด่นเพียงแต่ท่านหาให้คุณได้ไม่มากเท่านั้นถ้าใครจะติดต่อเจรจาหรือทำการงานอะไรก็แล้วแต่ปริมาณเงินไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นัก คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารคุณมีความเพียรพยายามบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้มันลุล่วง แต่ผลของมันคุณยังเหนื่อยอยู่เหนื่อยเพราะอะไร เพราะดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณตำแหน่งมหาจักรเรียกว่ากระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง คุณจะต้องเพียรพยายามอย่างหนัก แล้วจรเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆ นานา แล้วก็จรเจอดาวพุธซึ่งเขาพูดมากอ่ะ คุณเป็นนักปฏิบัติ คุณไม่ชอบคุณพูดมาก แล้วคุณต้องเจอด่านวิบากกรรมหลายสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าหน้าที่การงานอะไรก็แล้ว แต่ตอนนี้เรียกว่าคุณขาดความสุข คุณขาดความสุขในการทำงาน หรือแม้แต่คุณลงทุนอะไรไปแล้ว คุณกะว่าคุณจะฟันกำไรเต็มที่ แต่ขอบอกระมัดระวังด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวัน ทุกอย่างยังอยู่ในบริบทชีวิตของคุณ ทุกอย่างยังอยู่ในบริบทความคิดของคุณ คนเกิดวันพุธกลางวันตอนนี้ ถ้าจะขายที่ขายทางขายบ้านขายรถ ขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มี เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง ลงมือลุยเลยนะคะ ลงมือลุย หลังจากที่คุณติดต่อเจรจาเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าการเงินของคุณอย่างน้อย ถ้าคุณได้มาคุณต้องจ่ายออกไปนั่นแหละ แต่อย่างน้อยยังอยู่ในบริบทที่คุณสามารถควบคุมได้ คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะ ปัญหาดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณน่ะ ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนเป็นต้นมา ตรงเนี้ยเรียกว่าตำแหน่งนิด คือเสื่อมพลังอย่างมาก นิดคือหมดแรง คือมันไม่มีแรง คือไม่รู้จะคิดอะไรเลย แล้วที่สำคัญดาวเสาร์ทักษากาลีเจ้ากรรมนายเวรเขากอดอก เขากระดิกเท้านั่งรอคุณอยู่ <laughs> อย่างไรเสียคนเกิดวันพฤหัสบดี ดาวพุธซึ่งเป็นทักษามนตรี การช่วยเหลือเกื้อกูล ยังทำงานอยู่ แต่ด้วยตุลาคมเนี่ยค่ะก็ขอให้คุณระมัดระวังตัวอย่างมากๆเลยนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่มันล้วนย่อมมีปัญหาและอุปสรรค ปัญหาอุปสรรคที่ยืดเยื้อและยาวนาน แบบคุณดิ้นยากอ่ะ คุณดิ้นยากมาก ผู้หลักผู้ใหญ่ยังเอ็นดูคุณอยู่ อย่างน้อยก็อิงผู้ใหญ่ไว้ แต่อย่าเฉลียนะคะ การเฉลียนี่มันไม่ถาวรนะ ก็ขอให้ทำให้เป็นรูปเป็นร่างทำจริงจังก็แล้วกัน ไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไร ฝืนความรู้สึกไปก่อนนะคะ ถ้าคุณอยากจะรอด คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ดาวศุกร์ดาวบริวารตัวคุณตำแหน่งประเข้าสู่ในเรือนภพพันธุก็เรียกว่า คุณถูกบีบ คุณถูกบีบบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณรู้สึกว่าเหมือนจะต้องยอมอ่ะ เหมือนจะต้องยอมเขา ถ้าคุณอยากจะรอด คุณต้องยอมบางสิ่งบางอย่าง ที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมการเกิดในชีวิตของคุณ ณ ช่วงเดือนตุลาคม ต้นเดือนตุลาคม 2564 นะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณยังหมกมุ่นในเรื่องการหารายได้ ในเรื่องของการเงินผลประโยชน์อยู่ แต่ดาวประจำตัวของคุณเรียกว่าอ่อนแรงพอสมควร ดาวประคือคุณยังไม่พยายามเต็มที่ ถ้าพยายามเต็มที่แล้วมันไม่ได้ผลหรือได้ผลน้อย ก็ขอให้ปรงบ้างนะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์น่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นหลัก ขอให้ระมัดระวังการใช้ชีวิต มันจะมีปัญหาและอุปสรรคอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์คนเกิดวันเสาร์นะคะ เพราะว่าสุขภาพกายสุขภาพจิตของคุณค่อนข้างอ่อนแรง แล้วดาวเจ้ากรรมนายเวรเขากำลังขวางคุณอยู่เต็มที่ ขอให้เพียรพยายามต่อไปค่ะ ดาวศุกร์ทักษาสีสีก็คือเส้นประ ความสิริมงคลความสุขสดชื่นของคุณ คุณต้องทำบางสิ่งบางอย่างด้วยอาการหดหู่หรือถูกบีบบังคับ หรือหงอยเหงาหรือไม่มีความสุขที่จะทำเลย สมองก็ไม่มีโอกาส เรียกว่าสมองไม่เปิด สมองอับมาก สมอง เรียกว่าสมองเสื่อมค่อนข้างมาก คนเกิดวันเสาร์นะคะ คนเกิดวันพุธราหู คนเกิดวันพุธราหู พุธราหูของคุณดาวพุธของคุณณปัจจุบันนี้ ท่านเข้าตำแหน่งนิดอยู่ตำแหน่งเสื่อมอยู่ แต่ความโชคดีคือไอ้ราหูกับศุกร์เนี่ยค่ะ เป็นคู่ที่ อาจจะมีโชคบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คนเกิดวันพุธราหู ความเพียรพยายามบางสิ่งบางอย่างของคุณจะเกิดโชคสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์ คุณมีโชคนะคะ การที่ศุกร์กับราหูเล็งกันโชคโดยพิศวาสมากหรือน้อยคุณอย่าไปคาดหวัง เพราะท่านจะประทานให้เอง นะคะ แต่ด้วยดวงดาวศุกร์ตัวแทนการเงินเนี่ยค่ะตำแหน่งประ ก็เรียกว่ายังอ่อนด้อย แต่ความเพียรพยายามของคุณที่จะหมุนเงินหาเงินนั้น คุณยังมีความแข็งแรงเต็มที่อยู่ จนถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2564 นี่คือคร่าวๆของการเดินดาวในช่วง เดือนตุลาคม ครึ่งเดือนแรก 2564 ค่ะ ขอบคุณค่ะ